สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลาวพัฒนาค่ะ วันนี้วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชคค่ะ ซึ่งมื้อนี้นะคะ คุณผู้ชมเพิ่นก็ดีใจแฮงว่าอ่ารัฐบาลไทยของเพิ่นเขาเนาะค่ะ คุณผู้ชม แต่จินตนาไม่ได้เอามาลงช่องค่ะ คุณผู้ชมเพราะว่าซ่อมมึงก่อนค่ะ คุณผู้ชมเพราะว่าลาวพัฒนาของเพิ่นจินตนาเอาขึ้นเวทีปุ๊บอ่าเพิ่นตื่นเวทีค่ะ คุณผู้ชมหลุดไปเลยค่ะ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชม แล้วงวดนี้วันนี้ค่ะ จินตนาจะลงต่อค่ะ ของกระเป๋าตุงนำโชคค่ะ คุณผู้ชม ของเพิ่นเขารัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นให้มาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามค่ะสามคู่ค่ะ คุณผู้ชมไปกลับด้วยค่ะ มีไม่เยอะค่ะ คุณผู้ชมตัวเลขเข้าจริงค่ะ คุณผู้ชม แต่จินตนาไม่ได้เอาลงในช่องนะคะอ่าซ่อมเพิ่นเพิ่นก่อนค่ะคุณผู้ชมเพราะตอนแรก เอาลาวพัฒนาเพิ่นลงแล้วบัดที่นี่เลขเพิ่นบ่เข้าอะค่ะ คุณผู้ชมจินตนาก็เลยบ่ทันเอาเลขไทยลงเนาะค่ะ แต่ทีนี้เย็นนี้ค่ะ คุณผู้ชมอ่าเอาขึ้นเวทีอีกเทื่อที่สองเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะมันจะตื่นเวทีคือเก่าบ่ตื่นเต้นบ่ค่ะ ตกขมะประมาไปไหมค่ะ คุณผู้ชมมาอย่างตื่นเต้นเลย จินตนาก็ฟังเสียงเพิ่นก็อ่าเป็นเสียงที่อ่าตื่นเต้นเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะเพื่อที่จะฝากแนวทางลงในช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ คุณกระเป๋าตุงค่ะ อาจารย์กระเป๋าตุง กระเป๋าตุงนำโชคค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางในช่องจินตนา Channel ค่ะ เป็นครั้งที่สองของลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่ารัฐบาลไทยยังไม่ได้ลงค่ะ คุณผู้ชมยังไม่ได้ลงสักงวด งวดนี้ที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นะคะ คุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ จินตนาไม่ได้เอาลง ซ่อมเพิ่นเบิงก่อนค่ะ คุณผู้ชมคำว่าซ้อมคือสังเกตนะคะ สังเกตอาจารย์เขาดูก่อน ว่าแนวทางเขาให้มาน้อยๆอ่ะมันจะใช่ไหมเพราะว่ามาแหวกแนวกว่าเพื่อนค่ะ คุณผู้ชมมาแหวกกว่าคนอื่นเลย มาแปลกแหวกแนวค่ะ ซึ่งหลักหนึ่งของคนอื่นไม่มีนะคะหนึ่งเจ็ดไม่มีค่ะ คุณผู้ชมแต่ของแกน่ะมีค่ะเจ็ดสองเจ็ดสามน่ะมีแน่นอนค่ะ แต่หนึ่งเจ็ดแกก็มั่นใจค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยเข้าจริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชมหนึ่งเจ็ดล่างค่ะแนวทางของอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชคนะคะ คุณผู้ชม อันนั้นคือรัฐบาลไทยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะเข้ามาบอกถึงลาวพัฒนาในตอนแรกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตอนสองทุ่มยี่สิบห้านาทีค่ะ ผลออกเดี๋ยวก็รู้ค่ะ คุณผู้ชมว่ากระเป๋าตุงนำโชคจะพาคุณผู้ชมชม ผ่านไปลาวพัฒนา ได้ไหมค่ะจะไปบนไปล่างหรือว่าจะไปเหนือไปใต้ในลาวพัฒนาเนาะค่ะในคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มาดูกันค่ะคุณผู้ชมว่าวันนี้จะเข้าไหมค่ะ แต่ว่าแนวทางของอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชคอะ มาคล้ายๆกับอาจารย์อื่นหลายๆท่านนะคะที่จินตนาลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็เหลือของ อาอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชคเป็นเจ้าสุดท้ายของที่จินตนาจะลงวันนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าวันนี้เข้าพรุ่งนี้ไปต่อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าพรุ่งนี้มีต่ออีกหนึ่งวันนะคะวันศุกร์ค่ะ วันนี้ซึ่งเลื่อนมาจากวันพุธวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาสำหรับผู้ติดตาม ลาวพัฒนาในช่องจินตนา Channel กะรอเด้อค่ะคุณผู้ชม อ่าใจเย็นๆรอค่ะเพราะว่าแนวทางมาเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาก็จะได้นำมาลงให้คุณผู้ชมได้ดูตัวเลขน้อยน่าสนใจค่ะแต่ถ้าตัวเลขเยอะไปจินตนาก็ ขอพักนะคะตัวเลขเยอะที่อาจารย์ที่ตัวเลขให้มาเยอะๆนะคะเพราะว่าเวลาไม่พอค่ะ อาจารย์คะอาจารย์แต่ละอาจารย์ที่โทรเข้ามานะคะให้ตัวเลขเยอะเกินสิบขึ้นไปจินตนาว่า ขอพักก่อนค่ะถ้าเกินสิบนะคะ อ่ายกเว้นพ่อเสิร์ชค่ะเพราะว่าของพ่อเสิร์ชเป็นเจ้าแรกที่ แจ้งเกิดจินตนาค่ะ อ่าเจ๊แดงเป็นคนแจ้งเกิดค่ะแต่พ่อเสิร์ชเป็นคนสานต่อค่ะอ่าประเดิมช่องด้วยค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็เลย อ่ารับนะคะแต่ทีนี้ แต่ถ้าอาจารย์ที่เข้ามาใหม่จินตนาขอโทษหลายๆค่ะที่ตัวเลขเยอะแล้วไม่สามารถลงได้เพราะไม่มีใคร ที่จะช่วยเขียนค่ะคุณผู้ชมเพราะตัวเองต้องเขียนเองพูดเองทำเองตัดต่อเองอะไรทุกอย่างค่ะมันเสียเวลาค่ะคุณผู้ชมซึ่ง ท่านอื่นอาจารย์อื่นนะคะเข้ามาเยอะจินตนาบ่ทันค่ะคุณผู้ชมอันนี้พูดความจริงนะคะจินตนาไม่ได้แบบว่าเวอร์หรือว่าอะไรนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นคนที่ซ่าไหมค่ะคุณผู้ชมกว่าจะงานบ้านอีหยังเสร็จเรียบร้อยกว่าจะ ธุระส่วนตัวเยอะแยะเนาะค่ะเนาะทั้งกิจการงานตัวเองด้วยค่ะคุณผู้ชม ค่ะจินตนาก็เลยบ่สามารถที่จะลงแนวทางแบบตัวเลขเยอะๆได้ค่ะถ้าตัวเลขน้อยๆแบบนี้ก็น่าลุ้นนะคะคุณผู้ชมเพราะตัวเลขมีแค่สามคู่เองค่ะก็เลยให้อาจารย์ลงไปค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปตามเบิ่งค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชคเพราะว่ามีแค่สามคู่เองค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าไปกลับด้วยนะคะ ไม่บนไม่ล่างค่ะแล้วแต่คุณผู้ชมมาสั่นค่ะคุณผู้ชมเพิ่นว่าว่าเพิ่นบอกมาเนาะ ไม่บนไม่ล่างนะว่าสั่น กะแล้วแต่คุณผู้ชมจะบนจะล่างค่ะจะไปจะกลับก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะคือให้มาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมทั้งหมดมีด้วยกันหกคู่ละค่ะคุณผู้ชม หกคู่ไปกลับก็สิบสองเนาะแต่ว่าให้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม คำว่าแนวทางก็คือแนวทางมาไว้ให้ดูค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชมคะ แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชควันนี้ค่ะคุณผู้ชม จะพาคุณผู้ชมปังไหมก็ไปดูด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ล่มล่มค่ะคุณผู้ชมล่มเริ่มมาอีกแล้วถึงเวลาเก่าแต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม ค่ะลาวพัฒนาค่ะ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กระเป๋าตุงนำโชคค่ะ คุณผู้ชมมาช้าดีกว่าไม่มาค่ะ คุณผู้ชม พอดีเพิ่นหัวตะโทรมาเนาะค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นเด็ดตัวเลขแนวทางค่ะ จินตนาลงไปของเพิ่นวันจันทร์ที่แล้วค่ะ เพิ่นเพิ่นตื่นเวทีตกค่ะ คุณผู้ชม ตกเวทีไปเลย <laughs> งวดนี้มันจะเป็นจังไดค่ะ คุณผู้ชมหยอกๆค่ะอาจารย์ อ่า เพราะว่าขึ้นเวทีครั้งแรกอย่างด่วนเลยนะคะ คุณผู้ชมเหมือนจับมือชกเลยค่ะ ตัวเลขก็เลยบ่เข้าเนาะค่ะ คุณผู้ชม เอาลองมาลองมือนี้ค่ะ คุณผู้ชมมาสังเกตการในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มือนี้ลองเบิ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชม สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มยี่สิบห้านาที รู้ผลค่ะ ว่าลาวพัฒนาของอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชค จะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือล่องใต้ได้ไหมค่ะ คุณผู้ชม ไปเหนือไปใต้ของลาวพัฒนากลับมาไทยได้ไหมค่ะ มือนี้ไปกลับด้วยค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์บอกว่าแล้วแต่จะบนจะล่างค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขที่ให้มาวันนี้วิ่ง สี่ กับ หก ค่ะ วิ่ง สี่ และ หก ค่ะ ถ้าคนที่เป็นสายรูดก็รูดเลยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าเพื่อนให้หลักมาแล้วค่ะ อ่า หลัก สี่ กับ หก ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ หก สี่ หก ห้า หก เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ค่ะ คุณผู้ชม มีสองหลักจริงๆค่ะ หลัก หก หก หลัก สิบ สี่ หลัก สิบ ค่ะ ให้มาทั้งหมด หก คู่ไปกลับนะคะ คุณผู้ชม ไปเหนือไปใต้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะไปอาจารย์ให้มาแบบนี้ว่างั้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะกะล่องเบิงค่ะ คุณผู้ชมมือนี้เนาะลาวพัฒนาจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชคค่ะ ที่ให้แนวทางมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในช่องจินตนา Channel ค่ะ อาจารย์บอกว่าจะพยายามให้ตัวเลขอ่าที่ ให้คุณผู้ชมพอใจค่ะ คุณผู้ชม อ่าเห็นพูดอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมหลายๆค่ะ ที่เขามาเบิงช่องจินตนา Channel ค่ะแล้วก็ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องจินตนา Channel ว่าลาวพัฒนาแต่ละของอาจารย์แต่ละของเซียนตัวเลขค่ะที่คำนวณมาจะพาคุณผู้ชมปังบอกลับไปน้ำกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะเอาค่ะ คุณผู้ชมดูของอาจารย์ที่ขึ้นเวทีงวดแรกที่ผ่านมาค่ะ วันที่เอ่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เพิ่นพาขึ้นเวที ให้มาแปดตัวเดียวสั่นค่ะคุณผู้ชมให้มาแปดตัวเดียวแต่ทีนี้ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามค่ะก็เลยตกเวทีไปค่ะคุณผู้ชมรอบตัดเชือกเนาะไม่เข้าค่ะก็มาลองงวดนี้แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมเอาไว้ดูค่ะเป็นแนวทางแนวทางลาวพัฒนามาจากการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงพิจารณาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะจินตนาเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะไม่ได้ให้สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้จินตนา Channel นำค่ะคุณผู้ชมจะขอบคุณหลายๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมจงหมั่นๆปังๆร่ำๆรวยๆมีความสุขกายสุขใจทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ